ส่วนเรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าภาพยนตร์ระดับตำนานกลับมาสร้างความฮาอีกแล้วสำหรับหอแต๋วแตกแหกสัปะหยดค่ะ ภาคสุดท้ายปิดตำนานตามสไตล์ของพี่พจน์อานนท์ค่ะ เตรียมตัวรับแรงกระแทกให้พร้อมนะคะ กับภาพยนตร์ในตำนานของผู้กำกับคนดังพจน์อานนท์ที่งานนี้จะมาปิดฉากภาคสุดท้าย ให้กับหนังสุดฮาอย่างหอแต๋วแตกที่มีภาคต่อมากที่สุด โดยเป็นการทิ้งท้ายความฮาแบบจัดเต็ม ไม่มีกั๊กที่จะพาไปหลอนแบบน้ำตาเล็ด กรีดลั่นสนั่นโรงแน่นอนค่ะ เจอเลยตำนานวิ่งหนีผีแบบขำกรากหอแต๋วแตกแหกสัปะหยดภาพยนตร์ของตัวพ่อตัวแม่ที่จะเข้าฉายให้ชมพร้อมกันทั่วประเทศ สิบสี่ มีนาคมนี้
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
แล้วพวกเจไปนอนอยู่กลางป่าได้ยังไง
คุณที่มากับฉันอยู่ไหนจ๊ะ
ไม่มีจ้ะ
ทำไมป้าประเดกับป้ากระตุ้มอยู่ตรงนี้ล่ะ ฉันไม่อยากเป็นแบบป้าสองคนนี้อ่ะ พี่เหลือเก
พวกมึง
ไอ้หลอกกูเหรอ